สวัสดีครับ สวัสดีซีซั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเบิ่งนะครับ เป็น5050D ครับ รถมือสองครับ เขาไม่ครับ อันนี้นะครับผม ราคาเบาๆครับ อุปกรณ์ ครบชุดนะครับผม นะครับ เลขไมล์นะครับผมจะอยู่ที่1,600นะครับชั่วโมงนะครับ ล้อนะครับจะออกแดงๆนะครับ เพราะว่ารถค่อนข้างที่จะ ใส่ในงานน้ำนะครับ ลงหน้าน้ำนะครับ ค่อนข้างบ่อยนะครับผม นะครับ แต่ถ้าไม่มีวิธีแก้นะครับผมนะครับ ล้างออกดีๆครับคัดออกเหลืองคือเก่าครับหรือเก็บสีให้แม่ได้ครับผมนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่ายังงามนะครับ เบิ่งสีฝากระโปรงครับยังเหลื่อมๆนะครับเพียงแต่สีล้อนี่แหละบ่งามนะครับผม นะครับเพราะว่าเพิ่นใส่ในหน้าน้ำค่อนข้างบ่อยนะครับ ส่วนใบมีดนะครับใบมีดจะเป็นของซิตี้เฟิร์สนะครับผมนะครับ อุปกรณ์ชุดดันหนานะครับผม เนาะ ครับหลังคาก็ยังสมบูรณ์ครับบ่แตกนะครับผมสียังสมบูรณ์นะครับ สีตรงฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ บางคนนะครับ เบาะยังบ่ขาดครับยังสมบูรณ์นะครับผม เรือนไม้ ที่ชาร์จไฟนะครับใช้งานปกตินะครับผม เนาะแต่มีแต่แค่สีล้อครับสีล้อแล้วครับพวกสี ชุดขั้นใบมีดนะครับ อาจจะถลอกนะครับ แต่เขาเก็บให้ไม่ได้นะครับผมนะครับ โรตารี่ครับเป็นของคินซิสเต็มครับ เมตร85นะครับ คินซิสเต็ม นะครับ สภาพจะ ยังสมบูรณ์ครับ แต่ว่าฟันก็อยากแหลมแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อีกนะครับปี2ปีได้อยู่นะครับผม นะครับ ผานนะครับ เป็นของที่เปิดคือกันครับ เป็นผาน6นะครับ ผานอยู่พูนพูนนะครับผานอยู่พูนขาวๆนะครับ5050D ครับ คันนี้นะครับ ผมราคานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่575,000นะครับผม นะครับ อุปกรณ์ครบสุดเลยนะครับผมนะครับ ส่วนของแถมนะครับ เดี๋ยวแถมไฟสปอตไลท์ LED นะครับ ตามต่อพวกจะได้เท่นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวพวกชุดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับผมเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้ เฮ็ดสีเก็บให้ใหม่นะครับ ผมสีหล่อสีใบมีดนะครับ พวกนี้เขาเฮ็ดให้ใหม่ สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ ซีลบอลหัวนะครับบอลหัว นะครับ ยังสวยๆนะครับท่านไหนนะครับที่หาอยู่กับฝ่าโทรมานะครับ ผมด่วนเลยนะครับ ผมนะครับ เปิดอยู่ราคาที่575,000นะครับ ผมนะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะครับ จากนาก็ จะเบิดแล้วนะครับ ผมนะครับ แต่ก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เหลือพอ30%หมดเลยนี่ <laughs> นะครับ เพิ่มมาแล้วรถ ยางหลังนี่ยังหลายครับหลายอยู่นะครับ รถลูกค้าใส่ในงานหน้าตุ่มนะครับเป็นส่วนใหญ่เลย นะครับเบิ่งจากสีล้อแล้วนะครับผม แล้วก็ โรตารี่นะครับ ตัวนี้ นะครับแต่สภาพรถยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสวย นะครับเลขไมล์อาจจะสูงแหน่จักหน่อยนึงนะครับ 1,600 ชั่วโมงนะครับไฟท้ายยังสมบูรณ์ครับบ่แตกบ่ร้าวนะครับ เดี๋ยวพาชมรถครับ รถหน้าน้ำครับปกติครับ มัน36แรงครับอันนี้รถหน้าน้ำคือกันนะครับบ่ทันได้ล้างนะครับผมกำลังจะล้างนะครับ ถ้าใดที่หาอยู่นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 5050D 36ก็มีนะครับผม 3036E นะครับ หรือจะเป็น75นะครับ 5075E นะครับก็มีนะครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ นะครับผม แล้วก็ รถคีบนะครับตัวนี้เป็นรถ45แรงม้านะครับ45แรงม้าเพลาเดียวนะครับผมนะครับดาวอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับใส่งวด ปีละแสนนิดๆนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับนะครับผม รถยังสมบูรณ์นะครับ แต่ไอ้กันความร้อนนะครับผม บ่อยู่ นะครับตัวนี้บ่ปานใดดอกนะครับผมบ่ปานใดนะครับ ประมาณนี้ครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็ฟ้าวนะครับผมก็ฟ้าวโทรมาเลยนะครับผมนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับชุดกรองของเหลวนะครับ เก็บสีให้ใหม่นะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับผม ก่อนส่งลูกค้านี่ใหม่แน่นอนนะครับ บ่แม่น ย้อมนะครับก็คือแต่สีล้อนะครับอย่างเดียวนะครับแล้วก็สีชุดใบมีดนะครับพอพี่พวกนี้เขาบ่ได้เก็บ นะครับเพราะว่ารถยังสมบูรณ์ดีนะครับผมประมาณนี้ครับ นะครับ หากท่านไหนนะครับที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันนำแน่นะครับผมนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับผมช่อง บิ๊ก เทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับผมนะครับ ไผมักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะครับฝากกดติดตามไว้นำแน่นะครับ ใครสนใจนะครับก็ฝากเลยนะครับผมฝากโทรมานะครับผมเน้นโทรเด้อ นะครับ เน้นโทรมานะครับ เพราะว่ารถมาเร็วไปเร็วนะครับผมนะครับ ผมดาวได้ครับดาวได้ดาวอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนี่แหละนะครับแสนนิดๆนะครับ120,000ประมาณ130,000ตีไปเลย130,000นะครับ ประมาณนี้ครับ ท่านไหนที่หาอยู่ก็รีบๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้บิ๊กขอฝากคลิปไว้เพียงนี้นะครับผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ผมลืมฝากเบอร์โทรนะครับ <laughs> ลืมเลยจังไหนเนาะลืมฝากเบอร์โทรนะครับหากท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมติดต่อได้ที่นะครับผม080นะครับ282 9258นะครับ080 282 9258นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมนะครับหรือต่อถ่ายคลิปเลยก็ได้นะครับผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ